สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ปอจากวิ่งไหนกันปั่นไหนดี วันนี้เราถือโอกาส Preview รองเท้าวิ่งคู่ใหม่นะครับ ที่เพิ่งได้มาหมาดๆเลย Saucony Kinvara สิบเอ็ด Tokyo Edition ทำมาเพื่อเฉลิมฉลองการแข่งขันโตเกียวโอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่มันเลื่อนไปละเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ไม่เป็นไร ก่อนจะไป Open Box มาดูกล่องกันหน่อยนะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ สีขาวดำ มีตัดแดง saucony dot com อ่า นี่ด้านนี้ ตัวนี้เป็นตัวอักษรคันจิครับ เขียนว่าโตเกียวนะครับ ครับ สิบ ยู เอส เอ ยู เค ที่เบอร์ เก้า ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับ ผมใส่ตรงไซส์ครับ ผมซื้อเบอร์ สิบ ทุกครั้งนะครับ ด้านหลังของกล่องนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ pace chart นะครับ ที่จะบอกว่าถ้าเราวิ่ง pace นี้คุณจะจบระยะทาง ห้า กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร ที่เวลาเท่าไหร่นะ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่วิ่ง pace สาม นี่ใครวิ่ง pace สามบ้าง pace สามนะครับ สาม นาทีต่อกิโลเมตร คุณก็จะจบ สิบ กิโลที่ สามสิบ full marathon ที่ สอง ชั่วโมง หก นาที แต่ถ้าเกิดคุณวิ่งที่ pace เจ็ด สิบ กิโลก็จะเป็น หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ สี่ ชั่วโมง ห้าสิบห้า สำหรับระยะมาราธอน ตรงนี้ก็จะมี personal record ของคุณไว้ด้วย ใช้ได้นะครับ ผมว่ากล่องนี้ก็คือทำมาแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์หลังจากนี้ได้ ไม่ใช่เอามาเสร็จปุ๊บ ได้รองเท้าแล้วก็ทิ้งกล่องไปเลยนะครับ เรามาดูกันที่ข้างในดีกว่า ตัวจริงของมัน Kinvara สิบเอ็ด Tokyo Edition จะเป็นอย่างไร ได้เวลา หนึ่ง สอง สาม เปิด โอ้โห นี่ครับ ผมแอบแกะแล้ว เอ้า มีเชือกให้ด้วยอีกหนึ่งอันนะครับ นี่คือหน้าตาของ Kinvara สิบเอ็ด Tokyo Edition นะครับ ดีไซน์ใช้สีขาวนะครับ แล้วก็ใช้สีแดง Hinomaru นะครับ ซึ่งเป็นพระอาทิตย์ที่อยู่กลางธงชาติของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะ ด้านนี้ก็จะใช้สีดำตัดลายเส้นด้วยสีดำ โลโก้เป็นสีดำ และมีมีเลื่อมทองนิดหน่อย มีตัดเส้นสีทองนิดหน่อยนะครับ ให้ความหรูหรา ก็บริเวณเชือกนะครับ ก็จะคลิกด้วยสีทองแบบนี้ ตัวอักษรเหมือนกับที่บริเวณด้านหน้ากล่องนะครับ Kinvara สิบเอ็ด อักษรภาษาอังกฤษแต่เขียนด้วยพู่กันนะ โดยศิลปินร่วมสมัยที่มีชื่อว่ามามินะครับ ตรงนี้ด้านในก็มีเหมือนกัน ด้านในจะเป็นโตเกียว ตัวคันจิโตเกียวครับ นี่ นี่ก็ดูดีไซน์ก่อน เต็ม สิบ หักเท่าไหร่ครับ หรือว่าให้เต็ม สิบ ไปเลย มาดูกันต่อครับสำหรับ Kinvara สิบเอ็ด คู่นี้มีอะไรดีบ้างนะครับ Upper นะครับ ก็จะเป็น Engineer Mesh ที่เน้นความนุ่มสบาย โดยให้ความนุ่มที่มากกว่าตัว Kinvara สิบ รุ่นที่แล้วนะครับ Heel Cup ด้านหลังบริเวณ เอ็น ร้อย หวาย ตรงนี้ก็จะปรับสูงขึ้นนิดนึงนะครับ เพิ่มความกระชับแล้วก็ป้องกัน เอ็น ร้อย หวายด้วยนะครับ บริเวณลิ้นรองเท้าเนี่ยนะครับ ก็เพิ่มความหนา นะครับ ให้มันมีความนุ่มสบายมากยิ่งขึ้น มาดูที่ midsole บ้าง midsole นะครับ midsole เนี่ยจะเป็นโฟมแบบใหม่ที่เปลี่ยนจากเดิม Kinvara สิบ จะใช้ อี วี เอ Plus นะครับ เปลี่ยนเป็น พี ดับเบิลยู Run Power Run นะครับ Power Run จะมีอยู่ สอง ส่วนด้านหลังจะเป็น Power Run ธรรมดา Power Run แบบนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าจะเป็น Power Run Plus ไม่ได้เขียนไว้นะว่าอยู่ตรงไหนนะครับ Outsole เนี่ยจะมีตำแหน่งที่เป็นพื้นยาง rubber นะครับ จะอยู่ที่ สอง ส่วนนะ ก็คืออยู่ที่บริเวณนิ้วโป้ง กับอยู่ที่บริเวณส้นเท้าข้างด้านนอกนะครับ ที่เหลือก็จะไม่มีเลย เพื่อทำให้น้ำหนักของคู่นี้มันเบาลงมากที่สุดนะครับ ส่วนบริเวณด้านนี้ที่เป็นบ้างๆนะครับ บ้างตรงพื้นเนี่ยช่วยเรื่องการยึดเกาะกระจายแรงกระแทกไปทั่วรองเท้านะ ด้านในของ insole นะครับจะเป็น foam fit นะครับ นุ่มสบายขึ้นแล้วก็ช่วยกระชับเท้าเวลาที่เราวิ่ง Kinvara คู่นี้นะครับเป็นรองเท้าสาย neutral สำหรับคนที่เท้าปกตินะฮะ drop offset อยู่ที่ สี่มิลลิเมตรถือว่า drop ต่ำนะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าที่มี drop ต่ำพอสมควรทีเดียวนะครับ ด้านหน้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า และด้านหลังอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้า ครับ ใครที่ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับรองเท้า drop ต่ำนะครับ อาจจะต้องปรับตัวนิดหนึ่ง ลองซ้อมวิ่งกันแบบเริ่มต้นก่อนเบาๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งมาถึงซัดไปเลย สิบ โล ยี่สิบ โลอะไรอย่างนี้ เพราะเดี๋ยวกล้ามเนื้อบริเวณ เอ็นร้อย วาย ของคุณบริเวณน่องของคุณมันอาจจะบอบช้ำได้นะ อันนี้เป็นฝากเป็นคำแนะนำนะครับ รุ่นนี้ผมใส่ตรงไซส์นะครับ อยู่ที่เบอร์ สิบ ยี่สิบแปด เซนนะครับ น้ำหนักของคู่นี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม กรัม คู่นี้สามารถใส่วิ่งได้ตั้งแต่ระยะ ห้า กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร ฮาล์ฟมาราธอน หรือคุณจะไปวิ่งมาราธอนก็ได้ เพราะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ชอบรองเท้า Daily Trainer และเป็นแฟนๆ Kinvara มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ย คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่คุณไม่ควรพลาดนะครับ สำหรับราคานะครับ คู่นี้อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่ตอนนี้ผมเข้าไปซื้อที่ ref dot co dot th นะครับ ขายอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเป็น Kinvara รุ่นปกติเลยเนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เองครับ เดี๋ยวเราจะไปลองรองเท้าคู่นี้แล้วจะมาเล่าสู่กันฟังว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ไปให้ไกลยิ่งกว่าเดิม Break your limit สวัสดีครับ